DZee Gamer ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน BearShop ร้านบริการเติม Robux โคตรดี DZee ขอรับประกัน ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ ในวันนี้เจ้า DZee ขยี้ส้นตีนก็ได้โผล่มาในโลกแห่งโจรสลัดและพี่แกก็อยากจะหาทำอะไรเกรียนๆกันดูบ้างเจ้าซีก็เลยมาดูในตัวขายผลว่ามีผลอะไรน่าสนใจแต่เจ้า DZee ขยี้ส้นตีนของเรามันก็อยากได้ผลโมจิถาวรแต่ถ้าเติม Robux เองมันต้องใช้ถึง สองพันสี่ร้อย Robux กันเลยทีเดียวอ้าวแพงมากเลยอีดอกพี่แกก็เลยลองไปสุ่มดูเผื่อว่าจะได้ผลอะไรดีๆบ้างแต่เราก็ได้แต่ผลกากทั้งนั้นเลยแต่เรายังมีอีกหนึ่งตัวช่วยแล้วเว้ยนั่นก็คือร้าน BearShop ร้านบริการเติม Robux สุดเจ๋งเพราะว่าร้านนี้มีบริการซื้อผลปีศาจใน Blox Fruits rate สิบในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับและผมก็เลยทักในเพจ BearShop ไปว่าพี่ครับพี่ครับผมอยากได้ผลโมจิถาวรนะครับพี่เขาก็เลยตอบมาว่าจัดไปเลยน้องบ่าวซึ่งราคาของผลนี้ก็แค่สองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นและเราก็จัดการโอนเงินไปเลยทันทีจากนั้นเพจของเขาก็ได้ตอบมาครับว่าเรานั้นเดินทางมายังโลกที่หนึ่งและค่าเซิร์ฟ วี ไอ พี ของร้านเพื่อที่จะเอาผลว่าแล้วเจ้าซีก็ไม่รอช้าพี่แกก็วิ่งไปยังท่าเรือและได้ spawn เรือกล้วยซิ่งเซอร์พรีไปยังเกาะแรกเพื่อที่เราจะไปหากัปตันและกลับไปยังโลกสองเลยเมื่อมาถึงโลกสองเราก็ได้วิ่งตอกแตกตอกแตกไปหากัปตันอีกคนทำให้พี่แกได้กลับมายังโลกหนึ่งเลยล่ะครับและแล้วเจ้าซีก็ได้โผล่มายังเซิร์ฟวีของร้านและหนุ่มน้อย BearShop ก็จัดการส่งผลโมจิมาให้เราทันทีเมื่อได้มาแล้วเจ้าซีก็จัดการเปลี่ยนมาเป็นผลโมจิทำให้เรามีพลังสุดเจ๋งมาเลยเอาแก้วแก้วว่าแล้วเจ้าซีก็ได้เดินทางอย่างรวดเร็วเพื่อกลับมาหากัปตันอีกครั้งและพี่แกก็ได้กลับมายังโลกที่สองแต่ก่อนที่เราจะไปยังโลกที่สามนั้นพี่แกก็ได้มาตบพวก creep แถวๆนั้นสักหน่อยเพื่อที่จะมาเพิ่ม mastery กับผลโมจิล่ะครับและพี่แกก็จัดการตัวพวกมันไปตัวสองตัวจนเราได้ skill ที่สองของผลนี้มาเลยและมันก็ทำให้เรากลิ้งได้แล้วละเว้ยเฮ้ยสุดยอดไปเลยนี่น้องบ่าวอร่อยจังเลยกลิ้งได้ด้วยว่าเฮ้ยผลนี้อะไรครับเนี่ย <laughs> จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาหากัปตันอีกครั้งและเมื่อเรากลับมายังโลกที่สามเราก็ได้ฟาร์มเล่นๆไปสักนิดจนเราได้ได้ skill ที่สามของผลนี้มาแล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ท่าที่สองของผลโมจิมาแล้วนะครับนั่นก็คือท่านี้นั่นเองนะครับกระชึกกระชักกระชึกกระชักนะครับ <laughs> เอาใหม่นะครับผมมาจัดไปนี่นะครับมันจะอ่าลากแล้วก็ควัดนะครับ <laughs> ร้อยลาวนะผมจากนั้นพี่แกก็เริ่มเบื่อๆกับ Blox Fruits แล้วล่ะทำให้เราได้เข้ามายัง Roblox และได้เล่นต่อใน All Star ทันทีพอเข้ามาเจ้าซีก็ไม่รอช้าที่จะไปดู summon เผื่อว่าจะมีตัวอะไรดีๆโผล่มาสักหน่อยแต่ตอนนั้นเพชรของเราก็เหลือน้อยทำให้เรานึกถึงร้าน BearShop อีกแล้วละเว้ยพี่แกก็จัดการทักไปเหมือนเดิมว่าพี่ครับพี่ครับผมอยากเติมเพชรใน All Star ละครับพี่และบริการเติมเพชรในเกมนี้ก็คุ้มสุดๆไปเลยทำให้พี่แกเลิกเติมไปแบบแปดร้อยยี่สิบห้าเพชรและเมื่อเราโอนเงินเสร็จปุ๊บทางร้านก็ส่งเซิร์ฟวีมาปั๊บและเราก็ได้ warp ไปยังวีนั้นทันทีแต่ตอนนี้เราก็ยังอยู่โลกที่สองนะครับเจ้าซีก็ได้เข้าไปยังประตูทะลุมิติและได้ warp ไปยังโลกที่หนึ่งและเมื่อมาถึงทางร้านก็จัดการส่งเพชรให้กับเราทันทีเลยทำให้พี่แกได้ไป summon อย่างสบายใจเฉิบเลยล่ะครับเอาแก้วจากนั้นเจ้าซีของเราก็ได้กลับมายังโลกที่สองและเราก็อยากที่จะลองตัวใหม่ที่เราได้มานั่นก็คืออีเจมิกาซาหกดาวที่เราตามเก็บมันอยู่นานมากว่าแล้วเราก็ได้อัพให้กับเจ๊แก และเราก็ได้เข้าไปยัง training ทันที เจ้าซีก็ได้ระวังเจ๊แกลงไปเพื่อที่จะดู skill สักหน่อย และเราก็ได้ลอง spawn มอนมาดูเลย ซึ่ง skill แรกของเจ๊แกก็เป็นการพุ่งไปฟันคู่ต่อสู้แบบสุดเท่ตามสไตล์เอ็กเกอร์แมนล่ะครับ แถมถ้ามีหลายๆตัวมันก็จะเพิ่มความเท่เข้าไปอีก จากนั้นเราก็ได้อัพเจ๊แกทุกๆตัวให้ถึงขั้นที่ สาม และอีเจ๊ก็ยังฟันเท่ๆแต่รอบนี้ก็ฟันเบรกสองครั้งด้วยล่ะ จากนั้นเราก็อัพเจ๊แกจน max และ skill สุดท้ายนั่นก็คือ การยิงหอกสายฟ้าใส่คู่ต่อสู้แบบโคตรโหดเลยล่ะครับอ้าวเท่จังเลยมึงเป็นพระเอกใช่ไหมเนี่ย มาแล้วครับตอนนี้น้องมิคาสะของเราก็ยิงกระหน่ำใส่มันเลยนะครับนี่ไข่มิคาสะนะผมก็ระยะเกือบเท่ารีวายกันเลยทีเดียวนะครับรีวายรู้สึกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่านะครับส่วนมิคาสะหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กันเลยนะผมเกือบทั้ง map มาคิดดูนะครับและ damage ของมันนะก็ตั้ง สองแสน กว่าเลยครับนี่ขนาดเลเวลยี่สิบห้า เองนะครับถ้าเลเวลสูงกว่านี้คงจะร่อยแน่ๆเลยนะครับและเจ้าซีมันก็เบื่อๆอีกแล้วล่ะทำให้เราเข้าไปใน Roblox อีกครั้ง และได้ลองเลือกเล่นเกมใหม่ดู นั่นก็คือคิงสังกะสีไงล่ะ และเจ้าซีก็ได้ warp ไปยังเกมนั้นเลย และตอนนี้เราก็ได้โผล่มาที่เกาะฟองสบู่กระจูบิน และพี่แกก็ได้ใช้ผล Phoenix อยู่ แต่เราก็อยากที่จะไปสุ่มผลใหม่ๆกันดูบ้าง พี่แกก็เลยบินเหมือนนกควักเพื่อที่จะไปยังเกาะแรก และเมื่อมาถึง พี่แกก็จัดการสุ่มผลปีศาจทันที แต่เราก็ได้แต่ผลกากๆมาทั้งนั้นเลยนี่เกลือถูกเกมจริงเลยกูทำให้พี่แกได้มาดูในบ้านขายผล ว่ามีผลอะไรขายอยู่บ้าง และตอนนั้นเราก็อยากได้ผลบิ๊กมัมแล้วเว้ย แต่ถ้าจะซื้อมันต้องใช้ตังค์ถึงหกล้าน บวกกับมันนี่อีกยี่สิบห้าอัน แต่ตอนนี้เราก็ไม่ตังค์กันเลยทีเดียวเชียวทำให้เจ้าซีได้นึกถึงร้านแบร์ช็อปและพี่แกก็ทักไปทันที ว่าพี่ครับพี่ครับอยากได้ผลบิ๊กมัมในคิงลีกาเซียครับพี่ จัดไปเลยน้องบ่าว ซึ่งราคาของผลมันก็ถูกมากๆเลยล่ะครับ และเมื่อเราโอนตังเสร็จเรียบร้อย ทางร้านก็ได้ส่งเซอร์วีมาให้กับเราเหมือนเดิม และเราก็ได้ warp ไปยังเซิร์ฟนั้นเลย เมื่อมาถึงพี่แกก็รีบซิ่งเพื่อกลับไปยังเกาะแรก และหนุ่มน้อยแบร์ช็อปก็ได้ส่งผลบิ๊กมัมให้กับเรา และเจ้าซีก็ได้แดกผลนั้นเข้าไปเลยอืมอร่อย และเราก็ได้โผล่มายังเกาะฟองสบู่อีกครั้ง และตอนนี้เจ้าซีก็มีไอ้หน้าจืดสองตัวมาอยู่ข้างๆเลยละเว้ยหวัดดีพี่หลวง
หวัดดีอะน้องบ่าว
น่าจะสักบอกอย่างแรงเลยนี่พวกมึง จากนั้นพี่แกก็ได้ลองใช้ skill มันดู ซึ่งมันก็ร่อยพอสมควรเลยนี่ มีทั้งไฟมีทั้งสายฟ้า ร่อยอย่างแรงเลยครับบอกเลย แต่ตอนนี้ skill ของเรามันก็ยังไม่ครบ เพราะว่าเรานั้นยังเวลน้อยอยู่เลยล่ะครับ พี่แกนั้นก็ต้องแอบฟาร์มกันก่อน เอาแก้ว แต่ในตอนนั้นเพื่อนของเราก็ได้ชวนแล้วเว้ยว่าเฮ้ยนายไปเล่นเบสวอลกันเถอะทำให้เจ้าซีได้เข้ามาใน Roblox อีกครั้ง และในครั้งนี้เราก็ได้เข้าเกมเบสวอลไปเลย ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เราก็ยังไม่เคยเล่นหรอก แต่เมื่อมาถึงพี่แกก็วิ่งดูไปทั่ว ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง และเราก็ได้มาเจอชุดสุดเจ๋งแล้วเว้ยทำให้เรานี่อยากได้กันเลยทีเดียวเชียว แต่ถ้าเราจะซื้อตอนนี้เราก็ต้องเสียหลาย Robux และเราก็นึกขึ้นได้อีกแล้วละเว้ยว่าแบร์ช็อปมันมีบริการเกมนี้ด้วยนี่ว่าเจ้าซีก็เลยจัดการทักร้านไปอีกครั้ง ว่าเรานั้นอยากได้ชุดเบสบอลแล้วครับพี่ ซึ่งร้านก็มีให้เราเลือกหลายชุดเลยแหละ จากนั้นเจ้าซีก็จัดการเลือกชุดไป และหลังจากที่โอนเงินเสร็จหนุ่มน้อยแบร์ช็อปก็จัดการส่งของขวัญให้กับเราเลย และแล้วเราก็ได้ชุดสุดเจ๋งมาแล้วละเว้ยเฮ้ยเมื่อได้มาพี่แกก็จัดการใส่มัน และเราก็ได้ warp ไปยังสงครามเลยเอาชุดเทซะไม่มีละมึง เมื่อมาถึงเราก็จัดการเกียรติโอโดยการวิ่งมัวไปหมดแต่พี่แกก็ไม่ทันได้ทำส้นตีนอะไรเรานั้นก็โดนตบจนตายห่าและพอเกิดใหม่มาอีกทีเราก็กลายเป็นปีศาจหน้าเอ๋อไปแล้วล่ะตัวอะไรนี่จากนั้นเจ้าซีของเราก็ไม่สนใจอะไรแล้วเราก็ได้วิ่งตบพวกมนุษย์ทั้งหมดกำลังสนุกกันอยู่เลยมาด้วยไอ้ไอ้ <laughs> ตูไม่ตาย
ไม่ ทุบทำไม
ได้อ่ะและอยู่ดีๆเราก็ชนะเฉยเลยเอาเฮ้ยชนะได้ไงวะเนี่ยกูงงแต่แค่นั้นเราก็ยังไม่หนำใจเจ้าซีและทีมงานก็ได้รวบรวมปาร์ตี้และเราก็ได้วาร์ปเข้าไปยัง map อีกครั้งเลยซึ่งครั้งนี้ทีมเราก็จะแบ่งเป็นสีสีและสีละสี่คนและแรกเริ่มเราก็รีบฟาร์มเหล็กกันก่อนเลยส่วนเพื่อนของเราก็รีบออกไปหาเพชรละครับและในตอนนี้พี่แกก็มีหน้าที่ปกป้องบ้านของเราแล้วเว้ยจากนั้นเราก็ได้ฟาร์มไปฟาร์มมาและได้ออกไปตบทีมอื่นจนพวกเราได้เหลือแค่สองทีมแล้วล่ะเจ้าซีก็เลยรวบรวมเพื่อนของเราทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะไปสู้กับมันแต่ในตอนนั้นเองเจ้าซีมันก็ดันตก map จนแพ้ไปเลย และขอบอกไว้เลยนะครับว่าร้าน BearShop ไม่ใช่แค่มีบริการเกมใน Roblox อย่างเดียวร้านนี้ยังมีบริการอื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ต่างๆเช่น Free Fire อาร์ โอ วี pubg และ Valorant นะครับ และขอบอกไว้เลยนะครับว่าเร็วๆนี้ทาง DZee ก็จะจัดกิจกรรมร่วมกับทาง BearShop เพื่อที่จะหาผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลต่างๆมากมายตัวอย่างเช่นผลถาวรดาบโยรุหรือว่าเป็นไอดีไก่ต่างๆนะครับและถ้าอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจ BearShop และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ DZee ด้วยล่ะเพราะเราจะไลฟ์แจกรางวัลกันในเพจนะจ๊ะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ